สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ระทึก ไฟไหม้วัดพิชยญาติ เจ้าหน้าที่รุดคุมเพลิง วันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 ศูนย์วิทยุพระราม 199 รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ ภายในวัดพิชยญาติการามวรวิหาร วัดพิชยญาติ ถนนสมเด็จเจ้าพระยา แขวงสมเด็จเจ้าพระยา เขตคลองสาน เจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยปากคลองสาน ถึงที่เกิดเหตุ เพลิงกำลังลุกไหม้ มีไฟแดงฉานลุกโหมภายในอาคาร คาดว่าเป็นกุฏิพระ ควันเห็นถึงสะพานกรุงเทพ เจ้าหน้าที่ใช้น้ำฉีดผ่านประตูกระจกดับ ล่าสุดเหตุเพลิงไหม้ภายในวัดพิชยญาติการามวรวิหาร ขณะนี้เพลิงสงบ รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ระหว่างการตรวจสอบอีกครั้ง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ